กุญแจเมืองได้มาแล้ว ต่อไป อะนั่งขี้ห้องน้ำเหรอไม่น่าใช่ฮะเฮ้ยไม่ใช่ เปลี่ยนไอ้จะหัก ปืนน้ำแข็ง งานนี้ฉันทำเอง นั่นลองทำบ้างดิ เอ้ยโง่ การพายคีริวไปแล้วสองตัว เออ นี่นะ นี่นะ นี่ไง อยากรู้ไหมว่าทำไมเขาตั้งชื่อฉันว่า Mister Freeze เพราะนี่ไงไม่ใช่ละมั่วอยากรู้ไหมว่าทำไมเขาตั้งชื่อฉันว่า Mister Freeze โอ้ยง่ายๆนี่นะปีดอย่างนี้ด้วย อันนี้ฟีดแบบเจ็บ นี่ฟีดแบบ คัน ตอนนั้นเล่นหนุกกว่าวะมันตีแรงดีอ่ะ บ๊ายบาย ถึงมันรู้จักกันแล้วกันนะ ว้าว นี่นะนี่ไงตกหัวเล่นเลยน้องเอ้ย อ้าว เก็บก่อน เฮ้ยเวลางั้นใช้มันแต่ไม่อยู่เฮ้ยเกะกะเจ้ง เฮ้ยพี่อารมณ์เสีย เร็วๆหน่อยไม่ได้ไงฮะ ทำไมเราเล่นภาคแรกๆเนี่ยอ๋อจำได้แล้วเพราะเราอยากให้ทุกคนรู้ว่าเล่นภาคแรกได้ภาคแรกเป็นทุกคนได้จำเนื้อเรื่องได้ทำเพื่อ เฮ้ยไม่เข้าใจเลย ไปดีกว่า ไอ้กระลงมาแต่แรกวะนะฮะ ฉันก็ลองแต่กระจุดเริ่มต้นจะเข้าไปยังไงกันในหากนั้นจะแหละคือสิ่งที่ฉันอยากทำตั้งแต่แรกอยู่แล้วทำไมฉันทำไม่ได้เลย ทำไมกันนะ ทำไมกันเนี่ยคุ้มแม่งเลย ไปไงวะ เฮ้แช่แข็งจะมันแข็งเหรอไม่ใช่ เฮ้ย จงก็เป็นแค่ไอศครีมแช่แข็งไป ไม่เป็นไรเลย นี่แน่ ไม่ใช่ ทำไมเอ้าเฮ้ยยกได้ด้วยเว้ย เพิ่งรู้ ที่มีดีแค่น้ำแข็งไปอีก ไม่ได้แย่เนี่ย กลายเป็นไอศครีมแช่แข็งไปซะ ไอศครีมฟันเดย์ อันนี้พี่มั่นใจ นี่นะนี่ไงตบเล่นเลย ไอศครีมฟันเดย์เปิดรับบริการ แล้วมันเปิดอะไรวะเนี่ยฮะ โหแขนดียังอยู่สุดยอดไปเลยพี่ พี่ฝึกที่ไหนครับชื่อหลิวเหรอ เฮ้ย มาเพิ่มจนได้ แล้วนี่เหนื่อยใจกับมันจริง ต้องค้นทำไอศครีมฟันเดย์เพิ่มไปนะ ฟันเดย์ฟันไฟ เฮ้ยเยอะจริงๆเลยพวกนี้ โหเยี่ยมหมดเลยพี่ ได้คุมจิตนี่ว่ะ ไม่ไง เฮ้ย หักขาจริง จริง เฮ้ย โอ้โห เล็บครีมฟันเดย์พวกวันยังไม่ได้เลยไง เฮ้ย อย่าฆ่าต้องมีน้ำโหนะตอนนี้เอาโหอยู่เนี่ย เฮ้ย ลงไปไม่ได้แล้วครับเราแข็งแกร่งเกินบรรยาย เหมือนไอศครีมฟันเดย์ใครเป็นอะไรฟันเดย์นักหนาวะเนี่ย การที่นี่ลีดเดอร์ เรารู้ว่าเองจัดการได้ ไม่ได้ตอนนี้ เฮ้ยตาย เดี๋ยวก็ไล่ออกไปเองแหละ มั้งนะ พักกันมากไปนะไอ้พวกกาก เฮ้ยมาหาท่านก็หาเรื่องกับข้ากันนะ ไม่มีวันอ่ะไอ้กระจอก มันเผลอร่วงมาเองครับพี่ ไม่คิดกับผมพักหน่อย เขาผิดอะไร นี่เริ่มยังผลักได้ไหมถ้ากูตายมึงต้องตายด้วย แค้นอะไรนักหนาวะเนี่ย เอาว่าไงพี่ นี่เริ่มมันมีพลังคุมจิตด้วยเหรอวะฮะ ในคอมิกมันไม่มีนะ ไอศครีมฟันเดอร์ เพราะเรามันต้องใช้มันแล้วไงล่ะ เฮ้ย จะผลักกันได้ไหมทำไมมันเล็กหนาวะเนี่ยกูก็ต่อยไม่ได้ด้วยข้อนี้ เอาฮะเอาฮะเอา ฝูงเกิน เล่นทีฝูงนี่วะไอ้น้อง ประกอบด้วยแฮะ อ้าวรวมมาแล้วอ่ะ จัดไป จงบินขึ้นฟ้า เฮ้ย นี่นะไอฟิล์มฟันเดย์เป็นนะครับพี่น้อง มันใจว่าเป็นตำรวจ มันเก่งกว่าแบ็คแมนเพื่อนกันเนี่ยฮะถ้ามึงจับคนร้ายไม่ได้ถามจริง ถามไม่จริงเถอะ ต้องทำอะไรกันแน่วะเนี่ยฮะ กูยิงแม่งไม่แม่นเลยวะ มันยิงสกแม่น โคตรไม่แฟร์เลย ไอศครีมฟอนเดย์ เงินครับพี่ ลงอีกชั้นหนึ่ง ใช่มันการลงที่เสี่ยงตายจริงนะเนี่ย คราวหน้าต้องจำไว้บ้าง ก็เอาเหรอฮะ นี่นะแตกกันผ้าคิ้วป่ะ ล่วงครับพี่ ไอศครีมฟันเลยมาหาแล้วครับท่านพี่น้อง แล้วไอ้โง่นี่เริ่มอยู่ไหนวะนะฮะถามจริง ไอ้โง่มึงอยู่ไหน เฮ้ย กลัวเอ้ย ก็มาได้เฮ้ยเหนื่อยใจจริงๆมาได้แล้วเข้าไอ้มาริโอ จักรวาลฟันเดย์ยังการพวกเจ้าอยู่นะ บาย โยเกิร์ตฟันเดย์ไปเรียบร้อยครับผักไปเลย กดเล่นๆฝึกได้ปะงั้นสุดยอดครับพี่ คุยเด้โอ้ท่านริดเลอร์เหรอโอ้ใช่แล้ว เอาของมาเร็วๆครับท่าน เปิดเลย เปิดแล้ว ยิงมาเลย ยิงมัน ยิงมันเข้าไป เฮ้ยริดเลอร์ครับอ๋อเจ้า เออ มึงได้ทุกทีเลยนะ ไม่ครับเพื่อนแข่งไปด้วยจะได้ ชีวิตมึงเป็นอะไรดีมากวะเนี่ยฮะ เห็นแล้วขำจริงๆเลยวันเนี้ย หมดยัง คุ้นๆน่ะ ชิงเพื่อชีวิต นี่นะเบือก อ้าวพังไปละ เฮ้ยเยอะไปแล้วทำอะไรแน่เนี่ยฮะทางหาทางอยู่ อ้อมบันไดครับ แต่เราขึ้นไม่ได้ ทำไงวะ มันต้องมีอะไรตีเฟ่ อะไรก็ได้ อ๋อ ข้าคือเดอะลิตเลอร์ ได้ไงไม้เท้าตีหัวเลย ไม่นะเรื่องของผมตอนนี้นะ ตายจนได้ ไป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  บืนน้ำแข็งได้ไหมครับ อ้าวเฮ้ย เครียดกับมัน นี่แหละข้าเลยข้าละกัน คือผู้หญิงหรอก ไม่ได้เรื่อง